สวัสดีจ้า ทานแตงที่เหลือนะจ๊ะ โอ้ยไม่สบายจ้า เป็นหวัดจ้าทุกคน เป็นหวัดจ้า เป็นหวัด พายุลูกนี้เข้า พายุไปแล้วเป็นหวัดเลยค่ะ สงสัยปลายฝนต้นหนาวแล้ว เปลี่ยนอากาศทีเป็นหวัดที เปลี่ยนอากาศทีเป็นหวัดทีนะคะ ปีที่แล้วที่เป็นหวัดหนักๆก็เปลี่ยนอากาศนี่แหละ ก็ไปฝนต้นหนาวนี่แหละ โอ้โห เป็นหวัดหนักมากที่เป็น หนักๆตอนนั้นนะ ก็เปลี่ยนอากาศเหมือนกัน ก็ไปฝนต้นหนาวเหมือนกัน นี่ก็ไปฝนต้นหนาวนี่เป็นอีกแล้วเนี่ย เวลาไปฝนต้นหนาวเป็นหวัดทีเป็นหนักมาก ว่าไงครับลูก ว่าไงครับ
คิดว่ามาม่าตำส้มตำ
กินไหม <laughs> ไม่ได้ตำเนี่ย ไอ้มะละกอสุกหมดแล้ว
ไปกินมะละกอ
แป๊บนึงมากินนิดก่อน อันนี้คือ แตงดอยนะคะ เดี๋ยวนี้ที่ไหนก็มีปลูกนะแตงดอยลูกใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวนี้ที่ไหนก็มีปลูก ก็มีซื้อไม่เล็กเนี่ยขายที่ไหนก็มีปลูก
มา
<laughs> ชนได้แล้วเหรอลูก เป็นหวัดกันสองแม่ลูก โอ้โห เหนื่อยมาก กินยานอน กินยานอน พักผ่อน
มาหนูขึ้นได้หรือยัง
ไม่ได้ไปไหนเลยเวลาเป็นหวัดทีเป็นหนักมาก ซนนะลูก เดี๋ยวก็หล่นลงมา
ไม่หล่น มันมีหลายอัน
หลายชั้นเหรอ
มานี่
นอนเพิ่งตื่น นอนเพิ่งตื่นว่า เอ๊ะไม่ได้กินอะไรนี่นะ ก็เลยมากินแตง ก็หมอ เก่งกะ เก่งขนาดกะ ปีนได้กะ โอ้คือเก่งแท้
ว่าลงได้
คือเก่งแท้ว่ะ
ว่าลงได้อยู่
คือเก่งแท้ คือเก่งจังครับ เชื่อมาหย่อนยาน
สวัสดีค่ะ
เรียกผมว่าไอ้จ๊าบ
นี่ไข่
ยังไม่สุก
ไข่สดเหรอ เอาทำอะไร
เดี๋ยวจะผัดอันนี้กิน
เหมือนเดิม
อ่ะ ผัดวุ้นเส้น ยังอย่าพึ่งยังไม่ทำ เดี๋ยวมันจะเสีย
มันว่ายังไม่ทำหรอ
ยังไม่กิน เดี๋ยวไปเรียนต่อนะคะ เดี๋ยวคุยกับลูกชายแป๊บนึง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปกินมะละกอ
แกอยากกินมะละกอสุก